บทที่เจ็ดสิบเอ็ดทัณฑ์สวรรค์ชาชา พลังปราณอันรุนแรงพลันปะทุออกจากร่างผีดิบดำ สีหน้าของปรสิตกัวอันพลันแปรเปลี่ยน เขากระชากอภรณ์ของผีดิบออก เผยให้เห็นยันสามสีเรียงรายแน่นหนาใต้ร่างนั้น ยันวิญญาณสามธาตุวายุเพลิงปฐพี นี่คือกับดักยันที่เหล่าผู้ฝึกตนของสำนักเคยวางบนซากศพในศึก น้ำแม่น้ำต้นกำเนิด สิ่งนี้เองที่เจียงหลี่ให้เหยียนหงจัดหามาไว้ก่อนออกจากสำนัก ของเช่นนี้เหมาะนักสำหรับการทำระเบิดมนุษย์ กัวอันกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดผวา หยุดซะหากเจ้าสังหารพวกเราเจ้าก็ต้องตาย ทุกคนจะตายหมด ทว่าเคล็ดการวางกับดักยันของเจียงหลี่ยังไม่ชำนาญนัก เมื่อมันถูกกระตุ้นแล้วย่อมไร้ทางหวนกลับ ยิ่งไปกว่านั้น เขามิได้คิดจะฟังคำของศัตรูแม้แต่น้อย เช่นนั้นพวกเจ้าก็รู้จักหวาดกลัวด้วยสินะ เขามีเวลาเพียงเอ่ยวาจานี้ผ่านร่างของผีดิบดำ ก่อนที่พลังปราณอันน่าสะพรึงจะระเบิดออก ในโพรงใต้ดินอันคับแคบ อานุภาพของกับดักยันถูกเผยออกอย่างสมบูรณ์ แรงกดดันและความร้อนมหาศาลปะทุขึ้น ในชั่วพริบตาศิษย์หุบเขาหมื่นคัมภีร์นับสิบได้สิ้นชีพทันที หากเป็นผู้บรรลุขอบเขตสร้างรากฐานที่ฝึกพลังป้องกันเพียวๆยังพอมีโอกาสรอดจากการระเบิดนี้ ทว่าร่างที่ถูกละทิ้งนั้น พลังทั้งมวลล้วนถูกสูบจนสิ้น และจะต้านทานอานุภาพเช่นนี้ได้อย่างไร ส่วนเหล่าผู้ที่เพิ่งจะย้ายร่าง ทั้งหมดล้วนอยู่เพียงขอบเขตกลั่นลมปราณขั้นกลางหรือขั้นปลาย ยังไม่ถึงสร้างรากฐานเลยด้วยซ้ำ พวกมันย่อมไร้ทางต้านทาน บนพื้นดิน เจียงหลี่ผู้เพิ่งมาถึงจากที่ห่างไกลกำลังเห็นต้นไม้ใหญ่ถูกเปลวเพลิงเผาผลาญจนแตกกระจาย คลื่นระเบิดพัดพาความร้อนกระแทกใบหน้าจนเส้นผมของเขาขดเล็กน้อย เขาเดินฝ่าความร้อนเข้าไป ดินบนพื้นยังคงแผ่ไอร้อนออกมา หยาดฝนเม็ดใหญ่กระทบแล้วระเหยหายไปในพริบตา ตรงจุดที่ต้นไม้สูญสิ้น โพรงใต้ดินที่เคยปิดสนิทพลันเปิดโล่ง เผยให้เห็นเวิ้งฟ้าอันกว้างใหญ่ แม้เขาได้เห็นภาพระเบิดผ่านสายตาของผีดิบดำมาก่อน แต่เมื่อประจักษ์ด้วยตาตนเองก็ยังอดตื่นตะลึงมิได้ น่าเสียดายที่ผีดิบดำสิ้นชีพจริงๆในครานี้ เขาสะบัดมือ โซ่สีดำสนิทพลันพุ่งออกมาจากด้านข้าง วนรอบกายหลายรอบก่อนพันรัดเอวเจียงหลี่ไว้ บนโซ่นั้นมีถุงบรรจุวิญญาณสองใบที่ยังเต็มสมบูรณ์ ครานั้นโอกาสที่ผีดิบจะระเบิดมีสูงนัก เจียงหลี่จึงมิอาจทิ้งสิ่งใดไว้ หลังจากเก็บวิญญาณทั้งหมดไว้ในโลงศพ เขาก็กระโจนลงสู่หลุมเพื่อสำรวจ เหล่าศิษย์ฝ่ายในทั้งหมดล้วนมั่งคั่ง แม้การระเบิดเมื่อครู่จะรุนแรง แต่ร่างของผู้อยู่ขอบเขตสร้างรากฐานใช่ว่าจะถูกทำลายได้โดยง่าย อีกทั้งยังมีโอกาสพบศาสตราวิเศษที่พวกมันใช้อีกด้วย นี่คือทรัพย์สมบัติอันมหาศาล การสังเวยครั้งนี้มิได้สูญเสียเพียงยันวิญญาณที่มีค่าหลายร้อยศิลาวิญญาณ แต่ยังทำลายผีดิบดำที่เจียงหลี่บ่มเพาะมาเนิ่นนานอีกด้วย แม้ผีดิบดำจะมีพลังสู้รบธรรมดา และเริ่มตามไม่ทันการต่อสู้ของเขา แต่หลังจากศึกแม่น้ำต้นกำเนิด เขาก็ได้ครอบครองโลหิตศพหยินจำนวนมาก เมื่อใส่โลหิตนั้นลงในร่างผีดิบดำ มันกลับคลายความแข็งกระด้างและกลับกลายเป็นว่องไวอีกครั้ง เมื่อรวมกับศาสตร์เชิดศพ วิชาห้าสัมผัสและเกราะพฤกษาแล้วมันก็เป็นหุ่นเชิดที่สะดวกนัก กล่าวตามตรงเขายังอดเจ็บใจมิได้ที่ต้องสูญเสียมันไปเช่นนี้ เมื่อเผชิญความสูญเสีย หากมิได้กอบโกยทรัพย์สินให้เหมาะสม ก็เท่ากับขาดทุนมหันต์ ขณะเจียงหลี่ค้นหาทรัพย์สมบัติในหลุม เสียงหนึ่งพลันดังขึ้นเหนือศีรษะเขา เจ้าคือผู้ส่งสัญญาณหรือ เจียงหลี่เงยหน้า และเห็นผู้อาวุโสสามท่านเร่งรุดมาพร้อมกัน ท่านผู้อาวุโส เหล่าผู้ทรยศสิบเอ็ดคนอยู่ที่นี่ เขากำร่างที่ฉีกขาดไว้ในมือ เหยียบผนังหลุมแล้วกระโจนขึ้นสู่พื้นดินอย่างง่ายดาย เขาโยนซากนั้นลงบนพื้นแล้วประสานมือคารวะต่อผู้อาวุโสทั้งสาม บางสิ่งกลิ้งออกจากร่างนั้น มันเป็นป้ายหยกที่บิดเบี้ยวเล็กน้อย เส้นผมสีขาวของศพถูกเผาจนสิ้น อาภรณ์บนกายถูกทำลายแต่ยังพอมองออกว่าเป็นชุดขาว ที่อกมีอักษรหมื่นคัมภีร์ที่ถูกไฟไหม้ไปครึ่งหนึ่ง หนึ่งในผู้อาวุโสวาดมือ ป้ายหยกพลันลอยไปสู่ฝ่ามือเขา อีกสองผู้กระโจนลงไปในหลุม เลือกซากที่ยังสมบูรณ์ขึ้นมาตรวจสอบ หลังตรวจสอบคร่าวๆก็ยืนยันได้ว่ามีศิษย์ฝ่ายนี้ที่ทรยศอยู่จริง เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าพบต้วนซวงหรือไม่ หนึ่งในผู้อาวุโสเอ่ยถาม เจียงหลี่ลอบสบถอยู่ในใจ หากได้พบกับผู้อาวุโสนั่น ป่านนี้เขาก็คงสิ้นชีพไปแล้ว แต่สีหน้ากลับสงบนิ่ง เขาตอบด้วยความนอบน้อม ท่านผู้อาวุโส ข้ามิได้พบเขา เปรี้ยง ยังมิทันสิ้นคำ เสียงฟ้าผ่าที่น่าสะพรึงพลันดังกึกก้องทั่วผืนนภา ในหมู่เมฆาดำหนาทึบที่ก่อตัวมาสามวัน งูสายฟ้านับพันเลื้อยพันกัน สร้างตาข่ายเงินที่ส่องสว่างไปทั่วเมือง ใบหน้าของเจียงหลี่พลันซีดเผือด ดวงตาพร่ามัวแขนขาไร้เรี่ยวแรง ความหวาดกลัวอันเงียบงันแผ่ซ่านทั่วสรรพางกาย ราวกับไม่ว่าที่ใดก็ไร้หนทางหลบหนีจากความตาย ถูกปกคลุมด้วยเมฆสายฟ้าทันสวรรค์ ได้รับสถานะแรงกดดันแห่งทันสายฟ้า แรงกดดันแห่งทันสายฟ้า คุณสมบัติทั้งหมดลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาสองชั่วโมงบวกลบเจียงหลี่ครุ่นคิดในใจ ทันสวรรค์ ทันสายฟ้า คำพูดของมันที่ว่าหากสังหารพวกเราเจ้าก็ต้องตายหมายถึงสิ่งนี้กระนั้นหรือ บัดซบ พวกมันฆ่าล้างเมืองทั้งเมืองไม่ใช่หรือ เหตุใดการสังหารพวกมันจึงไม่ใช่การผดุงธรรม แต่กลับนำพาทันสวรรค์ลงมา เจียงหลี่ทอดสายตามองข้อความแจ้งเตือนทั้งสอง แล้วพลันนิ่งงันราวถูกสายฟ้าฟาดกลางจิต สามผู้อาวุโสก็งุนงงมิแพ้กัน สีหน้าทั้งสามล้วนหม่นหมอง บัดซบ ทันสายฟ้านี่มันทันสายฟ้าต้วนซวงเจ้าสารละเลว เจ้าสังหารผู้คนนับหมื่นชีวิตเลยหรือ ถึงได้กระตุ้นทันสายฟ้าลงมาได้ ช่างโง่เขลาทันสายฟ้าขนาดนี้จะมีเพียงหมื่นชีวิตที่สูญสิ้นได้อย่างไร บัดซบบัดซบข้าควรจะรู้ควรจะรู้แต่แรกเมฆาที่ก่อตัวสามวันมานี้หาใช่สิ่งธรรมดา แต่มันคือเมฆทันสายฟ้า มันหลอกพวกเรา ใครจะคาดคิด เมฆทันใดจะก่อตัวถึงสามวันก่อนฟาดลง ต้วนซวงเจ้าบัดซบ เจ้าทำสิ่งใดลงไปกันแน่ ใต้เงาเมฆทันที่ปกคลุมทั่วผืนฟ้า สีหน้าของสามผู้อาวุโสยิ่งขุ่นมัว ทุกถ้อยคำที่เอ่ยล้วนสอดแทรกคำสาปแช่ง พอแล้ว ยังมีศิษย์กว่าห้าร้อยผู้อยู่ในเมือง หากพวกเขาตายหมดเราจะกลายเป็นคนบาป ต้องรีบสั่งให้ศิษย์ถอนตัวโดยเร็ว ทันยังมิเริ่ม หากเริ่มแล้วคงไม่มีผู้ใดรอด ต้วนซวงต้วนซวง ต้องหามันให้พบแล้วสังหารเสีย เมื่อมันตาย ทันสวรรค์จะสิ้นสุด โอ้ใช่แล้ว นี่เจ้ามีนามว่าอะไรสามผู้อาวุโสที่กำลังร้อนรนพลันนึกถึงเจียงหลี่ซึ่งยืนอยู่ข้างกาย ท่านผู้อาวุโส ข้านามว่าเจียงหลี่ เปลววิญญาณพลันลุกวาบบนฝ่ามือผู้อาวุโส เขากดป้ายหยกที่บิดเบี้ยวอยู่ในมือสองสามครา ก่อนจะสะบัดมือโยนมาให้เจียงหลี่ เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วควักยันหนึ่งออกจากอกเสื้อแล้วโยนตามมา เจียงหลี่ บัดนี้เจ้าคือศิษย์ฝ่ายนี้แล้ว นี่คือสมบัติของข้า รับไว้แล้วรีบหนีไปซะ อย่าได้ตายล่ะ จบตอน